ท่านใดนะครับที่กำลังมองหา Toyota Alphard SC Package สีดำนะครับพลาดไม่ได้ครับคันนี้ปี 2019 ครับเลขไมล์เพียง 39,000 กิโลครับถือว่าวิ่งน้อยมากๆครับรับรองว่าคันนี้นะครับอยู่ไม่นานสำหรับใครมองหาอยู่ครับรีบเข้ามาดูนะครับเดี๋ยวพาไปชมรถกันเลย และคันนี้นะครับไฟหน้าครับได้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับมาพร้อมกับชุดแต่ง Modellista นะครับรอบคันนะครับล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับไฟท้ายเป็น Full LED นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันครับพวงมาลัย multifunction นะครับจอ touch screen นะครับเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับและที่สำคัญนะภายในคันนี้ครับดูใหม่มากๆนะครับโอ้โหภายในสีดำเบาะหนังรูปทรงมิกกี้เมาส์ปรับไฟฟ้านะครับคาเป็นซันรูฟนะครับมี ambient light มาให้ด้วยนะครับไฟสร้างบรรยากาศนี้คือคันนี้นี่ถือว่าสะอาดมากๆนะครับถือว่าเจ้าของเก่าดูแลดีสุดๆครับผมและสำหรับเจ้า Toyota Alphard SC Package ปี 2019 คันนี้นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 2,790,000 บาทเท่านั้นครับผมและนะครับที่คาร์ไนของเรานะครับมีรับประกันหลังการขายให้นานถึง 2 ปี 70,000 กิโลนะครับและตัวรถนะครับเราการันตีให้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับแล้วก็การันตีเลขไมล์แท้ให้นะครับวางใจที่เราได้เลยนะครับคาร์นายที่ของเรา และรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าหาสภาพสวยๆแบบนี้นะครับหายากมากครับต้องที่คาร์นายของเราท่านนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับมาดูรถตัวจริงได้ที่ตลาดรถยนต์ออโต้คาซ่านะครับรามอินทรา กม.7 ครับผมหรือนะครับโทร 090-799-9999 ครับหรือทักช่องทางออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะครับเพจ Facebook Instagram นะครับ Line Official นะครับ Car99Center ครับผมแล้วพบกันนะครับ